สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา นะจ๊ะวันนี้เจองานหัวจะปวด นี่นะ โคตรปวดหัวเลย อันนี้ลูกค้า น็อก มาจากที่อื่น นะครับ เขาก็รื้อมาให้ดีอยู่หรอกนะ เขารื้อมาแล้วลูกค้าก็ให้รถยกย้ายมาอู่ผม นี่นะ ไม่เข้าใจเนี่ย เฟืองซับ ผ่าออกทำไม หรือออกเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะเนี่ย ดูดิช่าง ช่างเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม เละเทะไปหมด หรือเพื่อ มันไม่ต้องรื้อนะครับเฟืองซับเนี่ย ไอที่ไอสิ่งที่ควรรื้อไม่รื้อนะสายไฟก็ตัดมานะครับปวดหัวไม่เป็นไรเดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวทำให้วันนี้เจอแต่งานแปลกๆนะครับเดี๋ยวที่จะให้ดูเนี่ยเป็น ดีแม็ก นะเครื่อง ซี เจ เอ นะครับไปโอเวอร์ฮอนมาโอเวอร์ฮอนได้ประมาณสักปีหนึ่งนี่แหละนะครับแล้ว น้ำมันเครื่องรั่ว น้ำมันเครื่องเนี่ยรั่วตรงบริเวณซีลคอหลัง มันรั่วตั้งแต่ทำมาทีแรกแล้วนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยไม่มีตังค์ทำนะเนี่ยดูเดี๋ยวดูในหัวหมูเกียร์ก่อน ลูกค้าบอกว่าลูกค้ายังไม่มีตังค์มาทำแต่จริงๆแล้วมันควรจะเป็น อะไรที่อู่ที่ซ่อมเครื่องอะนะต้องเคลมเนี่ยดู ผมก็แปลกใจนะ ตอนรับงานเนี่ย ช่างวิวมุดเข้าไปดูบอกว่า น้ำมันมันออกตรงยางกันฝุ่นก้ามปูกดคลัตช์เลย แสดงว่าน้ำมันมันต้องออกมาเยอะมากๆนะครับ โคตรงง พอยกลงดูเนี่ยถึงได้รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์หล่อลื่น เอส เค ซิก แท้ทุกหยดเพราะกรอกมาจากประเทศเกาหลีนำเข้ามาทั้งแกลลอนไม่ต้องกลัวของปลอม อ้าวนี่นะยกเกียร์ลงมาแล้วเนี่ยช่างกรครั้งตอนแรกยกลงมาเนี่ยน้ำมันมันเต็มนี่เลยป่ะ น้ำมันเยอะเลยไหม เนี่ย เป็นลิตรเลยอ่ะโอ้โหเยอะมากเลยนะ การที่น้ำมันมันจะรั่วมาขังในนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวแผ่นคลัตช์ก็จะลื่นอีกนะครับเนี่ยเห็นไหม ยังไม่เคยเห็นคันไหนที่ น้ำมันมันขึ้นมาสูงขนาดเนี้ยนะ สูงมากๆเลย นะ ช่างเนี่ย บางที ไม่รู้ผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันผิดพลาดได้ยังไงจุดนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูในข้อผิดพลาดของเขานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ไอซีลคอหลังเนี่ยมันใส่ง่ายมันมีเครื่องมือพิเศษมันก็ใส่โคตรง่ายเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษที่ใส่ซีลแบบสลิปก็ตีซีลธรรมดาใส่ซีลสักหลาดเนี่ยใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ซีลสลิปก็ได้แต่ว่าวิธีการตีให้มันตรงเนี่ยก็จะยากๆสักนิดนึงผมถึงเน้นหลายๆคลิปว่าเราใช้เครื่องมือพิเศษให้เป็นประโยชน์ไม่มีเครื่องมือพิเศษก็หาซื้อมาใช้กันดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนไปโอเวอร์ฮอนมาประมาณประมาณสักสิบเอ็ดเดือนปีหนึ่งนะครับแล้วซีลคอหลังเนี่ยรั่วมาโดยตลอดลูกค้าก็ไม่มีเวลาไม่มีตังค์ซ่อมเพิ่มอะไรเงี้ยทีนี้ เขาก็เลยแชทมาถามผมโทรมาถามว่าเออจะเปลี่ยนซีลคอหลังอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยวันเนี้ยเข้ามาดูนะครับ ก็ได้รื้อออกมาตอนแรกมุดดูเนี่ยนะเนี่ย น้ำมันมันออกตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหม มันออกตรงยางกันฝุ่นก้าปูเนี่ยนะกดคลัตช์เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าซีลคอหลังมันรั่วธรรมดาเนี่ยมันก็จะนองแค่ตรงนี้ จะนองข้างล่างมันเป็นหยดๆออกเฉยๆแต่ช่างกรบอกว่า อยู่ในเนี้ยน้ำมันที่ขังอยู่ในเนี้ยน่าจะเป็นลิตรนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูจุดเกิดเหตุกันว่าเขาใส่อะไรมายังไงใส่ผิดพลาดตรงไหนถึงปวดหัวขนาดนี้ป่ะ
A few moments later.
นี่ ยกมาแล้วนะ เนี่ยดูน้ำมัน นะ น้ำมันที่มันนองอยู่อะ เอามาลอง แล้วดูนี่ ดูดิ นี่คือการใส่ซีลคอหลังแบบมีสลิป บ้าไปแล้ว เห็นไหม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ดูผมประจำเนี่ยจะเห็นหลายๆคลิปที่ผมลงแก้วกับซีลคอหลังแบบมีสลิปเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อย่างนี้ เนี่ย มันใส่เอาหน้าออกมาหลังหลังเข้าไปหน้าเนี่ย หัวจะปวด เห็นไหมโคตรเก่งเลยใส่ได้ไงวะ มันก็รั่วดิ ฝั่งเนี้ยต้องฝั่งอยู่ฝั่งที่เป็นน้ำมันนะครับ แล้วไอ้ฝั่งข้างหน้าเนี่ยมันเอาไปไว้ข้างใน ไม่เข้าใจประกอบเครื่องได้เป็นตัวนะแต่ว่าซีลคอหลังเนี่ยพลาดนะครับ เนี่ยรอยกาวดู กาวยังไม่ใหม่อยู่นะ กาวแบบเละเทะด้วยเนี่ยแต่ว่าซีลคอหลังเนี่ยใส่อย่างนี้มาเพื่อ งงไม่เข้าใจเดี๋ยวจะงัดออกมาให้ดู สำหรับซีลคอหลังแบบมีสลิปนี่นะ อุปกรณ์การถอดจะเป็นตัวนี้ ถามเข้ามาเยอะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับเลิกผลิตไปประมาณเกือบเกือบจะสามปีแล้วผมเคยไปซื้อมาตอนนั้นเขาเลหลัง พันกว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีคนนิยมใช้มันมีออกมาทั้งตัวใส่และตัวถอดแต่ว่าตอนนี้มันมีแต่ตัวตัวตัวใส่นะตัวถอดเขาไม่มีขายแล้ว ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยเขาอัดซีลมาผิดข้างเนี้ย ตัวถอดเนี่ยไม่มีค่าแล้วอ่ะเดี๋ยวโชว์ตัวถอดให้เขาดูก่อนช่างอาร์มหมุนดิ หมุนออกมาดูตัวถอดมันจะเป็นแบบเป็นมี ล็อกเอาไว้เกาะบ่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเราก็สามารถใช้ไขควงสับออกได้ระวังระวังหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู มีถามกันเข้ามาเยอะแต่ว่าผมไปถามแล้วเขาไม่ผลิตอ่ะนะน่าจะขายไม่ได้แหละเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นบ่าเล็กๆเห็นไหมบ่าตรงนี้นี่ บ่าเล็กๆไว้เกาะขอบซีลนะครับ แล้วก็เอาตัวแกนตัวเนี้ยยันยันยันถีบซีลออกมานะครับแค่นี้เองนะโชคดีว่าซื้อเก็บไว้นะครับนานแล้วแหละก็ไม่แพงเท่าไหร่ ซื้อมาน่าจะเกือบเกือบสิบปีแล้วอ่ะทีนี้มาดูวิธีการเอาออกนะลักษณะนี้เอาออกยังไงวะช่างอามกูปวดหัวมากเลยเนี่ย งัดเลยไหมเอาเอาดิ เอาหาอะไรมา จัดออกหน่อยดิเนี่ยหัวจะปวด เนี่ยต้องค่อยๆงัดสลิปมันออกนี่นะ ใส่มาได้ยังไงวะไม่เข้าใจ เอางัดออกมา ระวังบ่าตัวเป็นมีเนียมด้วยนะ ค่อยๆใจเย็นๆเพิ่งเคยเห็นนะเป็นช่างมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเขาใส่ซีลอย่างนี้มาผมไม่เข้าใจเลย โคตรงง ลำบากอีก แม่งลำบากเอาออกอีกอ่ะโอ้ พอยกลงมาลูกค้าขำกากเลยอ่ะ แกว่ามันรั่วตั้งนานแล้วสังเกตเห็นนานแล้วแต่ว่าไม่มีเงินมาทำว่างั้น จริงๆแล้วถ้าโอเวอร์ฮอนมาใหม่แล้วน้ำมันมันรั่วอย่างนี้เนี่ยมันต้องเคลมให้ลูกค้าด้วยนะครับอันนี้สำหรับผมนะ มันต้องเคลมต้องมีการรับประกันหลังการทำด้วยหลังการบริการ service อย่างเงี้ย คุยกันว่ารับประกันเท่าไหร่สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ยมันต้องมีนะครับ หรือว่าในอีกกรณีหนึ่งถ้าไม่มีรับประกันก็คือ ลูกค้าเขาจัดอะไรเองช่างแค่กินค่าแรงอย่างเดียวอันนั้นลูกค้าก็ต้องรับผิดชอบตัวเองว่าเออเราซื้ออะไรมาเนี่ย ต้อง ต้องดูแลตัวเอง support ตัวเองถ้าเกิดว่ามีปัญหาจุดไหนมาเนี่ยช่างก็ไม่รับผิดชอบให้นะครับ เนี่ยต้องค่อยๆแงะเอาออกนะ เนี่ยลักษณะเดียวกันนี่นะออกละช่างวิวเก็บมาดิ สลิปของมันนู่น ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์เอาออกก็งัดเอาออกนะครับ ก็งัดเอาออกแบบเนี้ยนี่นะ เนี่ย แล้วดู ดูดิ เอาออกไงวะช่างอามไขควงดิไขควงแซะออก ซีลก็ยังกลับหลังเลยช่างวิวแกะซีลมาเดี๋ยวจะบอกว่ามันอัดยังไงนะ เผื่อมีช่างเขาไม่รู้อะเนาะว่าเอ้ยมันต้องเอาไว้ทางไหนวะอะไรเงี้ยก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่า มันก็ก็ต้องดูอะเวลาเรารื้ออะนะ ตอนแรกรื้อออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงไหนมันแปลกๆเนี่ยถ่ายรูปไว้ก็ได้นะลำบากช่างแก้อีกเอา เอาแงะออกมาช่างอาม เนี่ยอ่ะช่างอามดึงออกมา ออกแล้ว ไหนดูซีลดิ เนี่ยใส่มากับทางโอ้ยปวดหัว คันหัว มาเดี๋ยวจะสอนใส่เอาเอาช่างอาร์มจัดการดิ สอนใส่หน่อยซีลคอหลังแบบมีสลิปนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษอย่าใส่ นะ ไม่มีเครื่องมือพิเศษไปซื้อมานะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เครื่องมือพิเศษนี่ นี่เอาช่างกรมาประกอบให้หน่อยดิ ประกอบ น็อตสองตัวเนี้ยจะไปร้อยกับ น็อตยืดไฟวีนนะครับ เครื่องมือพิเศษมีขายนะไม่ต้องไป ดี ไอ วาย ไม่ต้องแบบไทยประดิษฐ์นะครับ มันก็ไม่แพงมากหรอกไอตัวใส่เนี่ยมันซื้อที่เดียวแล้วมันก็ใช้ได้แบบ นานๆเลยอะลูกบวชอะนะ เอาใส่เข้าไป อย่าไปใส่แบบเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันไม่ได้นะครับ ไม่ถูก อ่านี่นะ ซีล หันฝั่งนี้เข้าในเครื่องอย่างนี้นี่ ตะกี้เขาใส่มาอย่างนี้ ผิด ต้องเอาฝั่งสักหลาดเนี่ยนะสักหลาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกสักหลาดเนี่ยนะ หันออกมาหาเราอย่างนี้นี่นะดู ไม่ใช่หันเอาทางเหล็กออกมาอย่างนี้ผิดนะครับมันไม่อยู่น้ำมันมันจะรั่วออกนี่นะ เอาทาจระบีสักหน่อยนึง ทาจระบีทั้งวงในวงนอก เอาช่างอาร์มจัดการ ให้มันลื่นๆสักหน่อยนะครับ มึงตั้งแต่เป็นช่างมาเคยเห็นเขาใส่ซีลอย่างนี้ไหม เดี๋ยวนี้ทำไมเราเจอแต่งานอย่างเงี้ย
สมอง
ปวดปวดสมองกินประสาทมาก อ้าว วิธีการใส่ นี่ จระบีเช็ดๆล้วงๆมาหน่อยนึง นะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้กดมือดันเข้าไป ฝามาช่างกรนี่ฝาฝายันซีลเขานะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เอาคว่ำให้ดูหน่อยดิเอาใส่เลย ปั๊บเข้าไป นี่แล้วก็เอาน็อตตัวนี้ขันถีบเข้าไปแค่นี้ เนี่ยมันง่ายแสนง่ายนะครับ ง่ายมากๆเลยนะ เนี่ย ใส่ให้ผิดยังยากอ่ะเอาคิดดู ก็ไม่ได้ว่าหรอกเขาอาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้แต่ว่ามันมัน ไม่รู้อ่ะ จะพูดยังไงดี เอาจัดการขันเข้าไป นี่แล้วก็ขันเข้าแบบนี้นะครับขันเข้าไปเดี๋ยวมันสุดของมันเองนี่นะขันยันเข้าไปบล็อกลมยิงก็ได้ขันก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ช่างอาร์มเขาอยากได้กล้ามเขาก็ขันเอานะครับ เนี่ยขันเข้าไปเรื่อยๆ อ่า เข้าไป สุดย่าง ฝืดๆนะ อ้าวใกล้แล้ว ใกล้ยังช่างอาม อ้าวไหนถอดออกมาดูก่อนดิ พอดียัง ของ หนึ่งจุดเก้า ก็มีนะครับของพวกหกล้อก็มีนะ ก็ไปเลือกซื้อกันเอาตามหน้างานว่าเราจะใช้แบบไหนใช้แบบตัว ขนาดไหนไซส์ไหนกับรถรุ่นไหนอะไรเงี้ยมันมีหลายไซส์ฮีโน่อะไรเงี้ย รู้สึกฮีโน่ก็จะใช้แบบนี้นะถ้าจำไม่ผิด แต่ไม่เคยซ่อมหรอกฮีโน่ นี่นะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย มันจะไม่ทำให้ซีลเสียหายแล้วก็ซีลตรงด้วยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแบบเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่ายังไงนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันจะรั่วหรือเปล่าขอบเนี่ยนะแล้วก็ทากาวสักนิดนึง ได้แต่อันนี้ต้องอัดเข้าไปอีกยังไม่เสมอ ใช่ไหมช่างอามอีกนิดนึงนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับวิธีการใส่ซีลข้อเหวี่ยงหลังของ ซี เจ เอ ซี เจ บี ซี เจ เอช ซี เจ เจ ซี เจ เค นะ มันใช้เบอร์เดียวกันหมดนะครับ ไอ้เครื่องมือตัวเนี้ย เครื่องที่ผมว่ามาเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้หมดนะ ซี เจ เอ ซี เจ บี ซี เจ เอช ซี เจ เจ แล้วก็ ซี เจ เค นะครับ ใช้ขึ้นมาตั้งแต่นู่นแหละ ที เอฟ อาร์ มังกรขึ้นมา D-max นะครับ D-max เขามันเร็ว ใช้ได้หมดทุกรุ่นนะครับ ไปหาซื้อกันนะแล้วก็ อย่าใส่ซีลแบบพิสดารมาอย่างนี้อีกนะเอาขอสุขอดูซีลตัวเก่าหน่อยช่างกรเอาซีลมาดินี่อยู่อยู่ตรงขาน่ะมา เดี๋ยวจะบอก จำไว้เสมอว่าฝั่งที่มีสปริงเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ข้างในนี้ ยังอยู่ป่าวะ ฝั่งเนี้ยมันจะมีสปริง ซีลปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ข้างในนี้ฝั่งสปริงจะต้องอยู่ที่ทางน้ำมันเสมอ ฝั่งสักหลาดเนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะ อย่างพวกซีลท้ายเกียร์ก็ช่างซีลอะไรก็ช่าง ฝั่งสปริงจะอยู่ฝั่งน้ำมัน น้ำมันก็คือในเครื่อง นะครับแล้วก็ฝั่งสักหลาดจะอยู่ข้างหน้าแค่นั้นเองนะ ประมาณนี้ เพิ่งเคยเห็นตีซีลมาผิด เอาเผื่อช่างเขาเข้ามาดูนะคนที่ทำจะได้เข้าใจซะให้ถูกนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดมันมีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันไปหายาแก้ปวดกินก่อนสวัสดีครับ